สมพงษ์อุมวันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
วันนี้จะช่วยชาวนาเท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยวไปรวบรวมปัจจัยสักก่อนนะครับ
ครับผมครับ
<laughs> ครูมีน้อย
มีมีข่าวรองรับอีกเยอะ
อ่าโอเคครับอ่ะก็ห้านาทีเพื่อนครูวันนี้นะครับวันศุกร์ที่เจ็ดแล้วนะครับก็ด้วยความยินดีในโอกาสที่เมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นวันครบรอบหกสิบเก้าปีของสำนักงานเลขาธิการครุสภานะครับซึ่งก็มีการจัดงานนะครับเพื่อรำลึกนึกถึงนะครับวันที่ได้มีการแต่งตั้งก็คือสองมีนาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับโดยท่านทวีบุญยเกตนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้นนะครับก็ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการอำนวยการครุสภาในขณะนั้นนะครับก็ได้มีการพัฒนา คุณภาพของครุสภามาเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ก็หนุ่มใหญ่ไฟแรงแล้วนะครับหกสิบเก้าปีนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของครุสภานะครับก็ให้ครุสภานั้นอยู่คู่กับเราและก็วางกฎวางแนวทางปฏิบัติเพื่อที่คุณครูเราจะได้มีแนวปฏิบัติจรรยาบรรณวิชาชีพครูได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของการสอบโอเน็ตของลูกหลานนะครับนะซึ่งในอีกสี่ปีข้างหน้าทางสมศก็ได้มีการเตรียมความพร้อมว่าจะทำอย่างไรจึงจะให้ผลการสอบโอเน็ตนั้นมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับบุญคุณและก็พัฒนาคุณภาพของครูผู้สอนด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับทางท่านชัยณรงค์พรรุ่งโรจน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงาน รับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศนะครับก็บอกว่าขณะนี้สมศ กำลังปรับปรุงตัวชี้วัดการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่นะครับซึ่งจะเป็นช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับและก็ในการปรับปรุงครั้งนี้นะครับก็จะ ดำเนินการคือในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับทางสมศก็จะเชิญสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนตลอดจนทางสำนักทดสอบทางการศึกษานะครับมาหารือกันว่าจะนำผลการทดสอบทางการศึกษา ต่างๆนะครับเช่นการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานก็คือ โอเน็ต นะครับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษาก็เรียกว่า วีเน็ต การทดสอบทางการ สอบมาตรฐานการอุดมศึกษาก็เรียกว่า ยูเน็ต นะครับมาเป็นตัวบ่งชี้ในการประเมินรอบสี่นะครับซึ่งก็จะต้องมีการหารือกันก่อนว่าวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ที่ประชุมจะว่าอย่างไรนะครับผลการดำเนินการเดี๋ยวจะนำมาเล่าสู่ฟังกันแล้วกันนะครับเรื่องนี้เป็นข้อเตือนใจนะครับทางท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านอภิชาติจีรวุฒิพูดในที่ประชุมนะครับของท่านผู้บริหารและเพื่อนครูนะครับที่โรงแรม ซี เอ ซี เอส ปัตตานีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับโดยในช่วงหนึ่งนะครับก็ได้พูดถึงบอกว่า ผู้บริหารการศึกษาและผู้ ผู้บริหารโรงเรียนนะครับในเขตพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะครับท่านบอกว่าผู้บริหารโรงเรียนนั้นคือบุคคลสำคัญในการบริหารจัดการศึกษาในระดับโรงเรียนจึงจะต้องอยู่โรงเรียนนะครับไม่ควรที่จะไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ต้องมาคอยรับรองดูแลผอ.รองผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพราะว่าการประพฤติตนดังกล่าวเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดีผู้บริหารโรงเรียนจะต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบตนเองดูแลครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนรวมไปถึงโรงเรียนไม่ใช่มีหน้าที่มาคอยดูแลผู้บังคับบัญชานะครับโดยภารกิจหน้าที่ของผู้บริหารจะต้องอยู่โรงเรียนอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางท่านเลขาธิการอภิชาติจิรวุฒินะครับได้ให้แนวทางผู้บริหารในภาคใต้ซึ่งต่อมาก็คงจะเป็นแนวทางปฏิบัติให้กับผู้บริหารทั่วประเทศนะครับเรื่องของมูลนิธิวัฒนาชวนสนิทเพื่อสามัญศึกษานะครับซึ่งก่อตั้งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในสมัยนั้นก็มีท่านอภิชาติอัธเวทินนะครับเป็นผู้อำนวยการสสจและก็มีบริหารจัดการด้วย <coughs> ทุนเริ่มต้นที่ สองแสนกับ ห้าพัน บาทนะครับขณะนี้ก็มีกองทุนขึ้นมาแล้วนะครับมูลนิธิก็ทั้งหมด เจ็ดแสนหก สี่หมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับก็ได้ดอกได้ผลมาก็แบ่งทุนให้กับลูกหลานนะครับในจังหวัดนครพนมเราได้ทุนละ หนึ่งพัน บาทรวมแล้ว ห้าสิบเอ็ด ทุน ห้าสิบเอ็ด โรงเรียนนะครับก็จะได้รับกัน ทุนครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับตอนนี้คณะกรรมการก็มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ได้มีการเลือกคณะกรรมการชุดใหม่นะครับก็คงจะเป็นท่านที่ปรึกษาทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการณรงค์ชินสารท่านผู้อำนวยการคมสันบุพสุรีท่านผู้อำนวยการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์และก็ท่านเลขาคนเก่งนะครับผู้ประสานงานได้ทุนมาก็คือท่านผู้อำนวยการสุรพลมีหนองว่านี้นะครับก็จะได้รวบรวมและก็ดำเนินการนะครับเพื่อได้เบิกเงินออกมาเรียบร้อยก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับลูกหลานทันทีนะครับก็คงประมาณอาทิตย์หน้าคงจะได้รับเงินกันทั่วหน้าอันนี้คือมูลนิธิวัฒนาชวนสนิทซึ่งมีความก้าวหน้ากันมากๆเลยนะครับจาก สองแสน เพิ่มเป็น เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วสำหรับกองทุนมูลนิธิมูลนิธินี้นะครับทางสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจัง จังหวัดนครพนมนะครับโดยท่านผู้บริการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์ก็บอกว่าในปีนี้ทางสมาคมจะจัดโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้อาเซียนและก็งานเกษียณอายุราชการสำหรับผู้บริหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปีนี้จะไปที่ประเทศกัมพูชาและก็เวียดนามนะครับช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเพราะนั้นก็ขอให้ผู้บริหารได้ส่งหน้าพาสปอร์ตนะครับไปที่ โรงเรียน ศรีบัวบานวิทยาคมนะครับและหลังจากนั้นก็ชำระเงินคนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับที่ท่านผอ.อภิเชษฐ์สุนทรสและก็ผอ.ศิลป์สิงห์ศรีนะครับเออข่าวนี้สำคัญหน่อยนะครับทางท่านปริญญาธรเสนาส่งข่าวมานะครับบอกว่าทางคณะครูอาจารย์นักเรียนโรงเรียน หนองสนพิทยาคมโดยท่านผู้ในการบรรจงศรีประเสริฐนะครับจะทำบุญมหากุศลทอดพระป่าสามัคคีสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของที่พักสงฆ์ทิติสารารามนะครับซึ่งอยู่ที่บ้านดงสว่างน้อยตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับโดยจะทอด จะตั้งกองพระป่าในวันที่สิบสามเมษายนและก็จะทอดถวายในวันที่สิบสี่เมษายนนะครับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะร่วมกันสร้าง ศาลารามในครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญกันแล้วกันนะครับวัดนี้สำคัญอยู่ทางด้านภูลังกาของเราทางด้านทิศตะวันตกว่าอย่างนั้นนะครับงานนมัสการพระธาตุพนมแน่นอนแล้วนะครับสิบสองถึงสิบสี่มีนาคมและก็จะมีพิธีเปิดยิ่งใหญ่ในวันที่สิบสองมีนาคมนะครับคืนสู่เหย้าชาวอุเทนพัฒนานะครับจะจัดงานวันเสาร์ที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับจัดยิ่งใหญ่ณสนามโรงเรียนอุเทนพัฒนาดื่มกินเล่นเต้นและก็สนทนากันนะครับที่โรงเรียนอุเทนพัฒนาในวันเสาร์ที่สิบสองเมษายนและวันนี้นะครับทางท่านผู้ในการคมสันบุพสุรีท่านนายกการแก้วมาศและก็ว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์จำปาชัยศรีนะครับก็ขอเชิญศิษย์เก่าอุเทนพัฒนาที่ว่างๆนะครับขอเชิญร่วมปรึกษาหารือในการจัดงานครั้งนี้ ที่ห้องประชุมไทยยอสองเวลา สิบหกนาฬิกาที่โรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับยินดีกับท่านผู้อำนวยการ สมชาติคำหาและคุณครูสาวนีคำหานะครับที่จะแต่งลูกสาวนะครับเภสัชกรหญิงสุนิดาคำหานะครับโดยจะแต่งกับเภสัช เภสัชกรชวนนท์พิเคราะห์นะครับในวันเสาร์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับที่บ้านแพงก็ยินดีทั้งท่านผอ.อนันต์และท่านผอ.สมชาติคำหาครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมท่านชัยนาทสลินมาครับบริการโรงเรียนกุฉิมวิทยาคมบอกว่าวันนี้เป็นการประชิมนิเทศ ลูกหลานที่จบจากโรงเรียนกุฉิมทั้งม สาม และม หกนะฮะจะมีทางท่านอริชาติอุณหะเลขาการนายอำเภอท่าพนมแล้วก็ทางท่านนายอำเภอดุสิตนาเทียมพรจากเรณูนครไปร่วมในพิธีด้วยบ่ายสองโมงวันนี้ว่าอย่างนั้น โรงเรียนอนุบาลเรียนละวันครับรับสมัครเด็กนักเรียนระดับเตรียมอนุบาลอนุบาลปีที่หนึ่งอนุบาลปีที่สามตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะ โดยทางท่านอาจารย์ศิลสมุทรอินาราครับ ทางโรงเรียน สุนทรวิจิตรรับสมัครเด็กนักเรียนชั้นมัธยมประถมปีที่หนึ่งนะถึงวันที่สิบมีนาคมนี้ครับด่วนเลยด่วนได้เลยนะไปได้เลยนะที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรครับท่านท่านอาจารย์ปรีชาจิรพัฒน์พงศกรครับ คุณครูนักเรียนจากโรงเรียนบ้านน้อยนาเหนือท่าอุเทนฝากขอบคุณคุณครูวิทยาศรีพวงประกาพันธ์และก็คุณครูศิริลักษณ์พรหมจรรย์จากโรงเรียนบ้านดอนติ้วตำบลท่าจำปาที่มาช่วยในการเข้าค่ายลูกเสือสนุกมากเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าเล่นรอบกองไฟสนุกสนานเลยทีเดียวครับมีผู้ปกครองไปเชียร์มากกว่านักเรียนโอ้โหสนุกมากนะเด็กๆนะ ถ้ายังไง มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
ครับถ้ายังไงในช่วงนี้ครับทางมหาวิทยาลัยนครพนมของเราก็รับสมัครนักเรียนตั้งแต่ระดับปวช ปวส ปริญญาตรีปริญญาโทนะครับอลองสอบถามทุกสาขาที่คุณชื่นชอบจะเรียนนะครับแล้วก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าณเวลานี้ปีนี้ครับมีคนสนใจในการที่จะมาศึกษาที่มหาวิทยาลัยนครพนมมากขึ้นเป็นกรณีพิเศษนะฮะถ้ายังไงลูกหลานที่เรียนจบม หก แล้วครับไม่ต้องไปเรียนที่ไหนครับเรียนมหาวิทยาลัยดีก็บ้าน มหาวิทยาลัยนครพนมของเรานะครับมีทุกสาขาให้คุณได้เลือกได้ได้นะฮะถ้ายังไงยังไงท่านสนใจที่จะเรียนสาขาไหนติดต่อไปที่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ เจ็ด เจ็ด ถึง แปด นะครับท่าน รองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์เลาหะศิริวงศ์ พร้อมที่จะอ้าแขนรับลูกหลานเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยของคุณคือมหาวิทยาลัยนครพนม
ครับก็ขอเพิ่มเติมเต็มท่านผู้อำนวยการสมพงษ์บัววันนะครับในเรื่องข่าวสารการศึกษานะครับก็ในช่วงนี้นะครับทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับจะมีการรับสมัครสอบคัดเลือก เข้าศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับโดย รองศาสตราจารย์ดรชฎินวศรีนนท์ซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นะครับเพื่อนครูท่านใดนะฮะน้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะอยากจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับในการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับระดับปรัชญาดุษฎีบัณฑิตหรือว่าปรด โดยมีท่านรองศาสตราจารย์ดรศักดิ์ไทยสุรกิจบวรเป็นประธานกรรมการบริหารสาขาก็รับสมัครการรับสมัครการบริหารและพัฒนาการศึกษารุ่นที่ห้าแล้วนะครับจำนวน สิบห้าคนเป็นภาคพิเศษนะครับเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นอกจากนั้นระดับปริญญาเอกก็มีการบริหารการพัฒนารุ่นที่สามอันนี้ก็รับสิบห้าท่านเหมือนกัน ปริญญาเอกฟิสิกส์รุ่นที่สองนะครับภาคปกติรับสามคนนะภาคพิเศษรับ สามคนในระดับ มหาบัณฑิตหรือว่าปริญญาโทก็มีครุศาสตร์มหาบัณฑิตคม นะก็มีนวัตกรรมการบริหารการศึกษารุ่นที่สองนะครับอันนี้ก็เรียนรับสมัครภาคพิเศษนะครับสี่สิบท่าน การสอนวิทยาศาสตร์รุ่นที่สองรับสมัครสามสิบท่านด้วยกัน หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับหรือว่าวทม วิทยาการสารสนเทศและเทคโนโลยีรุ่นที่สามนะครับอันนี้ภาคปกติห้าคนภาคพิเศษยี่สิบคน นะครับแล้วก็ ปริญญาโทฟิสิกส์รุ่นที่หกนะครับภาคปกติห้าคนภาคพิเศษรับห้าคนเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งผู้บริหารคุณครูนะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะพัฒนาตนเองในเรื่องของ การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับก็ยื่นเอกสารด้วยตนเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถึงวันที่สิบหกมีนาคมนะครับภาคพิเศษนะภาคพิเศษนะครับหนึ่งถึงสิบหกมีนาคมนะครับภาคปกติก็ถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้ ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองพัฒนาหน่วยงานพัฒนาชุมชนพัฒนาชาติของเรา นะครับแล้วก็เสริมอีกข่าวหนึ่งก็คือวันนี้นะครับวันนี้ศุกร์ที่ ศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ทาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพนมพรจินดาสมุทรนะครับซึ่งเป็นอดีตรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สาม มีนาคมนะครับขณะนี้ก็ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัด สกลนคร แล้วก็จะมีการฌาปนกิจศพในวันนี้นะครับศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมนะที่วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็เรียนเชิญครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ผู้เคารพรักนับถือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพนมพรจินดาสมุทรนะครับไปร่วม ส่งดวงวิญญาณของท่านวันนี้นะครับที่วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับสปปนครพนมเขตสองนะครับ โดยท่านวัชรชัยเดชนะครับรองผู้อำนวยการสปปนครพนมเขตสองจะมีการประชุมประจำเดือนผู้บริหารนะครับในสปปนครพนมเขตสองวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ เรียนเชิญทุกท่านก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ